สปสช.มีข่าวดีมาบอก
ทุกคนครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกจากสปสช.นะครับโดยเฉพาะใครที่ถือสิทธิ์บัตรทอง30 บาทอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามารถใช้บริการได้ที่ร้านยาคุณภาพใกล้บ้านแล้วนะครับโดยทางสปสช.เนี่ยเขาร่วมกับสภาเภสัชกรรมครับเปิดบริการเพื่อประชาชนนะครับโดยเขาได้ขยายบริการให้ครอบคลุมอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยจากเดิมเนี่ยครอบคลุมทั้ง16อาการแต่ตอนนี้ขยายเป็น32 อาการแล้วนะครับไม่ว่าจะปวดหัวไอจามเป็นไข้ท้องเสียหรือแม้กระทั่งท่านมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปได้เลยนะฮะร้านยาใกล้บ้านไปปรึกษาเภสัชกรแล้วก็รับยากลับบ้านได้เลยนะฮะที่ร้านยาคุณภาพมองหาสัญลักษณ์30 บาทรักษาทุกที่ครับส่วนวิธีการและขั้นตอนก็ง่ายและสะดวกมากๆเลยครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยไม่ต้องรอคิวนานรับยากลับบ้านได้เลยส่วนข้อดีนะครับทางเลือกใหม่สะดวกไม่ต้องรอคิวนานใกล้บ้านใกล้ใจนะครับไม่ว่าสิทธิ์บัตรทองของคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวรับยากลับบ้านได้เลยนะครับที่สำคัญครับทุกท่านครับติดตามอาการนี่ก็มีเหมือนกันนะฮะภายใน 3-5 วันครับส่วนผู้ป่วยก็ต้องมารับบริการที่ร้านยาเองนะครับและการจ่ายยาถือว่าเป็นดุลพินิจของเภสัชกรนะครับใช้บริการง่ายๆครับเพียงแค่คุณสังเกตป้ายสัญลักษณ์30 บาทรักษาทุกที่หรือร้านยาคุณภาพของฉันเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าคุณนั้นจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดก็อย่าลืมนะครับเจ็บป่วยแค่เล็กๆน้อยๆครั้งใดครับมองหาสัญลักษณ์30 บาทรักษาทุกที่แบบนี้นะครับหรือไม่ก็ร้านยาคุณภาพของฉันใช้สิทธิ์ได้ทุกที่เลยนะครับแม้ว่าสิทธิ์บัตรทองของท่านจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็ตามก็สามารถไปที่ร้านยาคุณภาพใกล้บ้านของคุณได้เลยครับ